ที่ในตำนานนะคะ ยำผัวกระเทยค่ะ สามพี่น้องนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อ
Biggrin Pride Proud สีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ งานมีถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ สีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ ใกล้กับ บี ที เอส ศาลาแดงค่ะ
วันนี้เราจะมาพามาชมนิทรรศการนะคะ ร้านที่ในตำนานนะคะ ยำผัวกระเทยค่ะ สามพี่น้องนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อ งานจัดตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เขียวหวานสถานฟ้า อาหารเยอะนะ อาหารเยอะ ห้าถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะ ครบเครื่องเรื่องหมูทอด ข้าวมันไก่ ไก่ต้มน้ำปลา กาแฟ นี้เป็นโปรโมชั่น <coughs> เป็นรูปปลาเนาะ ชิ้นละสิบเจ็ดสิบเก้าบาท หมูเด้งนุ่มๆ มีเห็ดหอม มีปูอัด สิบบาท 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 น้ำลำไยก็มี ขนมถั่วแปะ ทอดแหลก มีหมูทอด ไก่ทอด เนื้อทอด ทอดแหลก ครบเครื่ เรื่องความอร่อย Biggrin Pride Month Biggrin Pride Proud Biggrin Pride Proud Love Never Wrong สี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ ที่สีลมคอมเพล็กซ์นะคะ นอกจากอาหารก็จะมีเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือก็มีนะคะ เสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะ คนทำงานนะคะ ราคาถูกๆย่อมเยานะคะ มีทั้งชุดเดรส จัมสูทก็มี ชุดว่ายน้ำนะคะ ทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ ผ้ามัดย้อม เสื้อผ้าหม้อห้อม ตัวละสองร้อย ผ้าหน้าทางใส่สบาย มีตัว เพราะตัวละร้อยห้าเก้าก็มีตัวละร้อยก็มีเด้เสื้อวัยรุ่นน่ารักน่ารักตัวเล็กๆเนี่ย คนตัวเล็กใส่ได้เลย ชุดนอนของผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ชุดลำลอง เคสโทรศัพท์มือถือก็มี ซื้อสามแถมหนึ่งหนึ่งซื้อสามแถมหนึ่งค่ะได้ทุกรุ่น เสื้อยืด เสื้อลำลองของบุรุษ น้ำหอมก็มีนะคะ น้ำหอม น้ำหอมก็มี ผ้าคัดเป็นผ้าคัตตอนอินเดียร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ น่าสนใจ หาซื้อได้ ชุดนอนก็มี สีหวานหวาน นี่เป็นกางเกงยืด ใส่สบาย น้ำหอม แกนฮอลล์นะคะ ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นสองนะคะ ขึ้นมาที่สีลมคอมเพล็กซ์นะคะ ก็จะเป็นร้านเช่านะคะ ทั้งร้านแว่นตา ร้านเครื่องหอมนะคะ น้ำหอม อืม ที พี ที นะคะ ร้านที่เราชอบนะคะ นี่มิสัวก็มีนะคะ ร้านชอบกินชามะนาว อร่อย แก้วละยี่สิบบาท จัดรายการนะคะ สีลมคอมเพล็กซ์นะคะ ต่างชาติเดินเยอะนะคะ อยู่ใกล้กับ บี ที เอส ศาลาแดงนะคะ ทางออกที่หนึ่งนะคะ ตรงกับป้ายรถเมล์เลยค่ะ เดินก้าวเข้ามาชั้นหนึ่งก็จะเจอเลยนะคะ สำหรับบูธจัดอาหารนะคะ Biggrin Pride Proud นะคะ
จบจากการเดินชมนิทรรศการนะคะ ก็จะเดินทางไปที่อื่นต่อนะคะ เป้าหมายต่อไปคือท่าน้ำสาทรนะคะ ซึ่งเราจะไปงานกาชาดที่จังหวัดนนทบุรีกันนะคะ
บี ทีเอสศาลาแดงนะคะ
ตรงนี้คือป้ายรถเมล์นะคะ ออกจากห้างสีลมคอมเพล็กซ์มาก็เจอป้ายรถเมล์เจอกับสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงนะคะ เรารอตรงฝั่งห้างเลยนะคะ เพื่อที่จะรอรถที่ผ่านไปเส้นบางรักนะคะ สามารถลงได้ที่หน้าเซ็นทรัลบางรักนะคะ แล้วก็เดินไปทางสะพานตากสินนะคะ ลอดใต้สะพานตากสินไปก็จะเจอท่าน้ำสาทรค่ะ จุดมุ่งหมายเราคือท่าน้ำนนท์นะคะ ติดตามชมในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ดูบรรยากาศนะคะ ถนนสีลมทั้งเส้นนะคะ ตั้งแต่ห้างสีลมคอมเพล็กซ์ไปจนถึงเซ็นทรัลบางรักกันเลยค่ะ เราจะได้ชมเส้นสีลมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ
อาคารยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ สีลมพลาซ่า